เนี่ยมาเก็บยอดฟักทองกินเนี่ย เศรษฐกิจแบบนี้ประหยัดยังไงมันก็ไม่พอกินนะบิมบำนาญก่อนน้อย เนี่ยจนยอดฟักทองอะมันแตก ยอดอ่อนให้ไม่ทันเลยเนี่ย ตลาดก็แพง แพงแล้วยังไม่มีจะขายอีก โอ้โห จะทำยังไงเนี่ยไอ้ โควิดเนี่ย หลวงเขาก็แจกอยู่นะ ไอ้คนละครึ่งอะไรก็รับมาแล้วมันก็ยังไม่ดีอะคนไม่เก่งปกครองประเทศนี่มันผิดหรือเปล่าวะ แนะนำให้ปลูกผักชี มันก็ดีอยู่หรอก แต่ทำไมมันไม่ปลูกไอ้ กระท่อมไปด้วย เอามาแจกให้ชาวบ้านไปเลย เนี่ย กินแล้วมันไม่ตาย ฉีดวัคซีนนะมันก็ติด ไม่ฉีดมันก็ติดเนี่ยได้ข่าวมาเนี่ยมันติดแล้วเนี่ย ฉีดเข็ม3แล้วมันไปหาหมอช้าลงปอดไปแล้วเนี่ย ก็นั่นน่ะปลูกแล้วถ้าเป็นคนก่อนนะทสนะ เนี่ย งานวิจัยมีเยอะแยะ ว่ากระท่อมใบกระท่อมเนี่ยมันดีมันกินมาหายนะ ก็เอามาวิจัยมาทำโรงงานผลิตส่งขายนอกให้มันรวยไปเลย เนี่ยไม่ต้องมาแบบนี้เนี่ย ดูสิเนี่ย เก็บกินอย่างนี้ไปไหนก็ไม่สะดวกไปข้างนอกก็แมสสองชั้นนะ เนี่ย แล้วไม่รู้จักว่า แนะนำเอามาแจกสิเนี่ยอยากจะปลูกกระท่อมมันหายอ่ะก็ไม่ต้องไปฉีดหรอกวัคซีนอ่ะ ได้ ให้คนเก่ากลับมาเถอะทสนะมาปลูกกระท่อมขายต่างประเทศไปเลย